เหี้ยอะไรวะถามเป็นเหี้ย อีเหี้ย กูไป คนมันวิปริตที่หายเลยเหี้ย เนี่ยกูอยู่ด้านบนเนี่ยกูวางช็อตไก่อยู่เลยนะวางช็อตไก่เลย
มันจะฆ่ากู
กูวางช็อตไก่อยู่ด้านบนเลยเดี๋ยวโดขึ้นมาดิ
สุดยอดของความเป็นพ่อไอ้เหี้ย อ๋อ
เหี้ยอยู่ดีก็เต้น what the fuck
เดี๋ยวช่วงนี้ขออนุญาตซิงสกอนค่ะ พันเลยบ่
เหี้ยอะไรของมึง
ไอ้เหี้ยนี่อยู่เตอร์กี่
ไอ้เหี้ยนี่ก็ไม่ยอมแดกข้าวเหี้ยผอมเป็นไก่เลย
เอา
มึงแดกข้าวไอ้สัตว์ เออแดกข้าว เออกิน
จับกูอีกแล้วอีเหี้ย
โอ้ย มันเป็นไรเนี่ยไอ้เหี้ย
มึงไม่มีปีกมึงบินได้เลยวะไอ้เหี้ยไก่ เหี้ย แดกข้าวให้แดกข้าวไม่แดกให้แดกข้าวไม่แดก
ออกยังไงเนี่ย
iPad เอาเปล่าน้อง ไอ้เหี้ยนี่เล็งเหี้ยนี่ไว้ไอ้เหี้ยนี่มันเล็งเครื่องช็อตไฟฟ้ามันเล็งเครื่องช็อตไฟฟ้ามึงมาแดกข้าวคุยโอกาสมึงรอบพ่อมึงเป็นไรแล้วนะไอ้เหี้ยอ่ะมึงวิ่งขึ้นไปวิ่ง อ่ะกูเบาให้
กูมันเร็วไปเลยอีดอกเลย
กูเบาให้กูเบาให้
เขาโคตรแม่งอะไร
ไอ้เหี้ยไก่ไป weight training เว้ยอย่าวิ่งอย่าวิ่งแรงหมดนะเว้ยไปไปไปวิ่งเว้ย ลูกกูมันต้องแข็งแกร่งที่สุดในโรงเรียน นี่
ฆ่ากูซะอย่างนั้นนะ
ไอ้เหี้ยเย็ดกูโหดจัดเหี้ย
เหี้ยอะไรเนี่ย มีเหี้ยอะไรอีกเนี่ยฮะ ชีวิตกูเนี่ย
ไอ้เหี้ย weight training ไงท้าเพื่อดึงข้อไม่รู้จักหรอ
โอ้ แล้วทำไมหัวมึงสั่นอย่างนั้นหัวมึงหมุนน่ะ
เดา เดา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  เฮ้ยกูสนุกจังว่า
นี่ก็ได้แล้ว
กำใหญ่ป่ะกำใหญ่ยัง
นี่
เย้ไบเซ็ปอย่างยาวโคตรน่าเกลียด มึงรออยู่นี่ไปแหละเดี๋ยวกูไปเอาข้าวให้มึงแดกไอ้เหี้ยมึงจะได้ตัวใหญ่กว่านี้เว้ย กูรู้ว่ากูลูกกูชอบแดกมาสตาร์ดดิเหี้ยกูมาแล้วเว้ย เย็นเย็นมึงจะหนีเหรอมึงจะหนีกูเหรอมึงจะหนีกูเหรอ เหี้ยไก่ กูมึงออกไม่ได้เท้า มึงจะหนีกูนะไอ้เหี้ยไก่เหี้ย แค่วันนี้ก็คุ้มแล้วอะ แบบเกมบักจนหน้ากูเป็นเอ๋อเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
เหมือนกัน
เออ
เอ็มเฮียนี่หาเล่นอีกเนาะ
<laughs> เกมที่ทำให้มึงเป็นแบบไก่ย่างเสียบไม้เหรอ
อืม
สภาพโคตรกากเลยเหี้ยทำโคตรกากเหี้ยไก่กากเหี้ยกากคน
อืม
ไก่กากเหี้ยกากแล้ว